บรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับวันนี้หรือว่าตอนนี้ ก็มาคุยกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์ เพื่อความเป็นธรรมศาสตร์ต่อไป คำว่าธรรมศาสตร์นี่ก็หมายความว่ารู้เรื่องธรรมะ แต่ก็ต้องเอาประวัติศาสตร์มาพูดกัน <coughs> คราวที่จันทึก ตอนที่รื่นเริงกันใหญ่ในคราวนั้น ขณะที่ดูฟังเสียงเพลง และการฟ้อนรำ ท่านก็มาบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ต้องแสดงออกเพราะความเป็นอยู่ของไทย ไทยจะไม่มีการสลายตัว และท่านก็ทำภาพให้ดูในการยับยั้งการบุกรุกของข้าศึก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าศึกไม่สามารถจะทำอันตรายประเทศไทยได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีเทวดาพรหมและพระคอยช่วย และคนไทยก็จะต้องช่วยไทย เพราะไทยเราจะเป็นทาสไม่ได้ต่อไป ตามภาพที่มองเห็น เห็นว่าไทยคงทรงความเป็นไทยอยู่ตามปกติ ยังไม่มีสภาพที่จะสลายตัว แต่ว่าบรรดาไทยขายชาติ หรือว่าบรรดาไทยบ้าจี้ บรรดาไทยที่หวังจะทำลายความเป็นไทยพวกนี้อาจจะเป็นโรคปากกระบอกตายก็ได้ นั่นก็เป็นเรื่องกฎของกรรม ตอนนี้แล้วก็มานั่งมองดูไทย ไทยเราที่ต้องเสียเอกราชแต่ความจริงคนไทยนี่อยู่ในแดนไทยมานาน ตามที่นักประวัติศาสตร์ค้นคว้ากันว่าชาวละว้าคือเป็นไทยอันนี้ขอยอมรับนับถือ แล้วขอสรรเสริญท่านนั้นหลายเหล่านั้นว่าท่านมีมันสมองดี แต่ความจริงคนไทยเราอยู่กันเป็นจุดเป็นหย่อม <coughs> เรียกว่าในพื้นของแหลมทองนี่ไทยอยู่กันมาเป็นล้านล้านปี แต่ก็เพราะพวกไทยนี่แหละ ในเมื่อมีมากขยายการหากินขึ้นไปถึงประเทศจีน แต่ในเมื่อในที่นั้นอาศัยความไทยเป็นไทยใจดี พวกจีนเขามีความลำบาก ถูกข่มเหงไม่มีที่อาศัยไทยก็ให้อาศัย นานาเข้าในเขามีความเจริญขึ้นปีกหางแข็งขึ้น เขาก็เลยครองไทย ไทยเป็นคนใจดีรำคาญพื้นที่มากก็เรียกว่าก็ต้องถอยลงมาเรื่อยๆ เรื่องการให้เขาอาศัยบ้านอาศัยช่อง แล้วเขาก็ยึดครอง ความเป็นไทยของเราหมดไปต้องเป็นทาสเขาหรือหนีเขา เรื่องนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างสำหรับนักปกครอง นักบริหารประเทศ ก็ควรจะมีการรู้จักความใจดีแค่ความเป็นผู้มีใจดี ถ้าดีเกินไปเราไม่มีที่จะไปอีกแล้ว ความเป็นมนุษยธรรมเรามี แต่เขาที่มีมนุษยธรรมเขามีความลำบากแต่ขาดมนุษยธรรมเขามี อย่างกับพวกยวนนี่เราให้เขามาอาศัยชั่วคราว แต่ในที่สุดเขาก็ไม่ไป เวลานี้ที่ขณะพูดนี่เป็นวันที่ 17 มกราคม 2522 ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายวนหนีก็มาเป็นพันๆแล้วก็มาเรือแตกที่ไทย ถ้าเราจะคิดกันไปอย่างคนไทยๆก็จะเห็นว่าไอ้การที่หนีมาแล้วมาเรือแตกที่ไทยนี่ เราเชื่อกันไม่ได้ว่าเรือจะแตกจริง ดีไม่ดีก็จะส่งคนขึ้นมาแล้ว เพราะว่าทะเลของเรากว้างใหญ่ไพศาลมากมีระยะยาว เอาเรือแต่คนที่แข็งแรงออกไปก็ทำลายเรือแกล้งลอยคอ เพื่อให้คนไทยช่วย เรื่องนี้ลูกรักทั้งหลายต้องระมัดระวัง ความเป็นไทยของเรา ที่จะต้องเสียอิสรภาพเสียเอกราชก็เพราะความเป็นคนใจดี แล้วก็เราจะคิดดูว่าถ้ายวนเขาดีเนื้อที่เขาก็มาก เขาแบ่งคนเข้ามาในเขมรแบ่งคนเข้ามาในลาว แล้วทำไมเขายังไม่มีที่อยู่อีก จะต้องอาศัยชาติต่างๆอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติไทย ที่พูดมานี่ไม่ได้พูดให้เกลียดยวน แต่พ่อนี่มีความรู้สึกอยู่ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ยวนที่อพยพเข้ามานี้ก็จะกลายเป็นยวนตามเดิม นั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เรา มีความยุ่งยากและลำบากในที่สุดจะต้องตกเป็นอยู่ภายใต้อำนาจของยวน เห็นว่ายวนแตกเข้ามาเข้าทางภาคใต้ ผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ก็มีความกำเริบมากขึ้น เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ก็เหมือนกัน การที่เอาเรือรบของเราไปลาดตระเวนน่ะมันมีความหมายน้อยเต็มที เรือที่มีกำลังเพียง25 นอต และก็เรือที่นำอาวุธเข้ามามีกำลังสูงกว่าถึงแม้ว่าจะมีกำลังน้อยกว่าก็ยากที่จะมองเห็น เคยถามนายทหารเรือที่ออกลาดตระเวน ว่าจับได้ในขณะที่ขนมาบ้างไหมก็เลยบอกจับไม่ได้นอกจากเรือมันจะแตกและเกยตื้น นั่นเป็นผลพลอยได้ แล้วอาวุธที่ขนเข้ามาก็มากมายจะคิดว่าทางสายใต้ติดต่อต่างประเทศไม่ได้นั่นก็ไม่เป็นความจริง นี่เป็นอันว่าที่พ่อพูดมานี่ลูกรัก ไม่ได้หวังจะให้ไทยปรารถนาทำลายยวนและเป็นศัตรูกับยวน แต่พ่อมีความห่วงใยว่าคนไทยเราจะเสียท่ายวน และถ้าหากว่ากำลังเขามากขึ้น และคนของเราที่ขายชาติทำลายชาติ ก็เข้าไปร่วมกับเขาด้วยตอนนี้เราจะสบายมาก สบายขนาดที่ไม่มีที่จะอยู่สบายขนาดที่จะไม่มีอิสรภาพ สบายจนกระทั่งไม่ต้องใช้สมองของตัวเอง สบายจนกระทั่งไม่มีการพักผ่อนด้วยตนเองเขาจะใช้เขาจะข่มเขาจะขี่ เขาจะทำรายการใดก็ได้ เราหวนไปดูประวัติศาสตร์ในตอนต้น ตั้งแต่ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเสด็จดับขันเข้าสู่ทปรินิพพาน ในขณะนั้นพวกไทยกลุ่มใหญ่ ขยายมาจากเมืองกรุงราชคฤห์มหานครความจริงชาวกรุงราชคฤห์กับชาวกรุงกบิลพัสดุ์นี่เป็นคนไทย ขอนักประวัติศาสตร์ที่ไม่เชื่อก็สืบสาวราวเรื่องกันดูให้ดี ว่าในจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้าเมื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆสมเด็จพระจอมไตรทรงยึดกรุงราชคฤห์เป็นหลักปักสร้างพระพุทธศาสนา และพระราชาก็มีความสนิทสนมกัน สำหรับพระเจ้าปเสนทิโกศลเมืองเวสาลี นั่นเป็นเชื้อชาติแขกแต่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนกับองค์สมเด็จพระชินวร และมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรมากถึงกับขอคนไทยมาเป็นภรรยาไว้ เพื่อความชิดเชื้อกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค และคนไทยที่อยู่กรุงราชคฤห์ตอนหนึ่งมีพระราชาองค์หนึ่งมีลูก60 คน ได้ลูกหาอาณาเขตในเวลานั้นมันหาง่ายเพราะมันเป็นป่า จึงขั้นได้ขยายมาพวกหนึ่งเดินทางมาสายเหนือ ในพวกหนึ่งจากจีนเดินทางไปสายใต้ทางสายใต้นั้นลงไปก่อนทางด้านจังหวัดเพชรบุรี ก่อนหน้าองค์สมเด็จพระชินสีห์จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณประมาณ 3,000 ปีเศษ สำหรับสายเหนือนี่เข้ามาในเขตเชียงตุง และเข้ามาในเขตเชียงรายก็แล้วกัน ตอนนี้ก่อนหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณประมาณ 2,700 ปีเศษ แล้วก็ตอนหลังสุด ปรากฏที่จากเชียงตุงเข้ามาเชียงรายก็มีพระเจ้า ระวะจังกราช ตอนนั้นคนไทยที่เข้ามานี่มีวัฒนธรรมดีมีความเจริญทั้งด้านจิตใจและด้านความรู้ การแต่งกายก็ดี เห็นว่าที่แม่สายนั้นเดินลงมาลงจากเขา เวลานั้นปรากฏว่าพ่อบ้าน เรือหัวหน้าอาณาเขตแถวนั้นเขาตาย ยังหาหัวหน้าไม่ได้ เห็นว่าพระเจ้า ละวะจังกราชความจริงก็เรียกพระเจ้าก็แล้วกันตอนนี้ถือว่าเป็นห้านหัวหน้าคนธรรมดา ในผู้ที่มาด้วยกันนั่นก็แต่งตัวสวยๆแล้วก็เขาก็เลยเห็นว่าเป็นเทวดา ความจริงประวัติศาสตร์ไม่จะเขียนเกินๆว่าสักนิดหนึ่งสมัยก่อน ลงมาเขาก็ยกให้เป็นหัวหน้าการปกครองมันก็ดีขึ้นอยู่ด้วยกันเป็นสุข สร้างความเป็นธรรมสร้างความสามัคคีมีกฎหมายสำหรับบังคับ ไม่ให้มีการกดขี่กัน หลังจากนั้นแล้วพระเจ้าระวะจังกราช มีพระราชโอรส ถ้าผิดไปบ้างก็ต้องขออภัย มีนามพระเจ้าอชุตราช นี่เป็นรัชกาลที่หนึ่ง พระเจ้าอชุตราชนี่มีอายุ120 ปี เมื่อท่านตายเมื่อพ.ศ. 2100 พอดี ต่อมารัชกาลที่สอง มีพระราชโอรสมีนามว่ามังรายอายุ46ปีเสวยราชต่อ พระเจ้ามังรายองค์นี้เป็นพระราชาที่เจ้าที่สร้างเมืองเชียงราย เดิมทีเขาเรียกกันว่าเชียงรอย ขยายอาณาเขตออกไปจากพ่อปกครองอีก4 เท่า แต่ให้ความเป็นสุขให้น้องๆไปปกครองอีก3 เขต รัชกาลที่3ก็มีพระเจ้า องค์เชียงนะ นี่ตาไม่ดี เห็นจะเป็นพระเจ้าองค์เชียง เสวยราชสมบัติมา31 ปี แล้วก็ต่อมารัชกาลที่4พระเจ้าองค์ชินเสวยราชสมบัติ20 ปี รัชกาลที่5พระเจ้าองค์คำตนเสวยราชสมบัติ17 ปี รัชกาลที่6พระเจ้าองค์กิงตน เสวยราชสมบัติกี่ปีไม่ได้บอก แต่ว่าบอกว่าสำหรับพระเจ้ามังรายก็เหมือนกันเสวยราชสมบัติกี่ปีก็ไม่ได้บอก มาถึงพระเจ้าองค์เกิงตนนี่ ปรากฏว่าถึงพ.ศ. 2018 แล้วก็ต่อมาพระเจ้าองค์กิงกิราชเสวยราชสมบัติ35 ปี รัชกาลที่8พระเจ้าองค์ชาติตนเสวยราชสมบัติ20 ปี รัชกาลที่9พระเจ้าองค์ ว้าวตนนะพระเจ้าองค์ว้าวตนเสวยราชสมบัติ19 ปี แล้วก็รัชกาลที่10พระเจ้าองค์แว่นตนเสวยราชสมบัติ17 ปี แล้วก็รัชกาลที่11พระเจ้าแก้วตนเสวยราชสมบัติ15 ปี รัชกาลที่12พระเจ้าองค์เงินตนเสวยราชสมบัติ15 ปี รัชกาลที่13พระเจ้าแวนตนเสวยราชสมบัติ16 ปี รัชกาลที่14พระเจ้าองค์งามตนเสวยราชสมบัติ33 ปี รัชกาลที่5พระเจ้าองค์ สือตนเสวยราชสมบัติ15 ปี รัชกาลที่16พระเจ้าองค์เชิงตนเสวยราชสมบัติ18 ปี รัชกาลที่17พระเจ้าองค์พันตนเสวยราชสมบัติ16ปี รัชกาลที่18พระเจ้าองค์เกลาตนเสวยราชสมบัติ17ปี รัชกาลที่19พระเจ้าองค์พิงเสวยราชสมบัติ19ปี รัชกาลที่20พระเจ้าองค์ ศรีตนเสวยราชสมบัติ17ปี นี่17 20แล้วนะ รัชกาลที่21พระเจ้าองค์แพงตนเสวยราชสมบัติ20ปี รัชกาลที่22พระเจ้าองค์ พาตนและพวกตนนี่นะ เสวยราชสมบัติ14ปีในการที่23พระเจ้าองค์ฟูตน เสวยราชสมบัติ12ปี รัชกาลที่24พระเจ้าองค์เฝ้าตนเสวยราชสมบัติ50ปี รัชกาลที่25พระองค์มังสิงตน เสวยราชสมบัติ50ปี รัชกาลที่26พระเจ้าองค์มังสมตนเสวยราชสมบัติ8ปี รัชกาลที่7พระเจ้าองค์ ทิพยตนเสวยราชสมบัติ17ปี รัชกาลที่28พระเจ้าองค์ กรมตนเสวยราชสมบัติ5ปี รัชกาลที่29พระเจ้าองค์ชายตนเสวยราชสมบัติ20ปี รัชกาลที่30พระเจ้าองค์ชิงตนเสวยราชสมบัติ15ปี รัชกาลที่31พระเจ้าองค์ชมตนเสวยราชสมบัติ20ปี รัชกาลที่32พระเจ้าองค์พังตน เสวยราชสมบัติ16ปี รัชกาลที่33พระเจ้าองค์พิงตนเสวยราชสมบัติ15ปี รัชกาลที่34พระเจ้าองค์เพียงตนเสวยราชสมบัติ17ปี แล้วก็รัชกาลที่3ในรัชกาลที่34แล้วนะ มารัชกาลที่35พระเจ้าพังคราช เสวยราชสมบัติได้18เมื่ออายุ18พอถึงอายุ20ก็นี้เป็น3ปี ขอมก็เข้ามาตีเมือง นี่เป็นอันว่าที่พ่อนำเอาประวัติศาสตร์ตอนนี้มาพูด เพราะว่าการปกครองของไทยในสมัยนั้นมีวัฒนธรรมดีมาก คำว่าวัฒนธรรมก็หมายความความเจริญในด้านจิตใจ วัฒนะนี่แปลว่าเจริญ ธรรมแปลว่าทรงไว้ไม่มีการขบฏไม่มีการปฏิวัติ ไม่มีการยึดอำนาจไม่มีอะไรต่ออะไรทั้งหมด ถ้าพ่อตายลูกก็ปกครอง ถ้าไม่มีลูกน้องก็ปกครองลูกคนน้องก็ปกครองต่อไปตามลำดับ ถือว่ามีความเป็นอยู่กันอย่างไทยๆอยู่กันอย่างพ่อกับลูก ทีนี้ในสมัยเมื่อสงครามมันไม่มี จะมีกันบ้างก็เพียงการปราบปรามโจรผู้ร้าย แต่ว่าสำหรับพระเจ้ามังรายมหาราชนี่รู้สึกว่ามือจะจับดาบอยู่เสมอ เพราะว่ามีการขยายอาณาเขต เมื่อพระราชบิดาทิวงคตไปแล้วก็ปรากฏว่าพระองค์ขยายอาณาเขตจากเขตเดิมถึง4 เท่า พระเจ้ามังรายมหาราชนี่รู้สึกว่าจะมีประวัติยาวๆหน่อย เพราะว่าเป็นคนขยันเกิด มังรายมหาราชกับพระเจ้าเมงรายคนละองค์นะ มังรายเป็นคนสร้างเชียงรายขึ้น พระเจ้าเมงรายนี่มารุ่นหลัง รุ่นสมัยพระเจ้ารามคำแหง ต่อมาก็มาคุยกันถึงว่า บางทีบรรดาลูกหลานที่รัก เห็นว่าพระเจ้าพังคราชนี่ท่านชื่อพัง ต้องแปลว่าพระราชาผู้พัง แต่ความจริงการจะไปด่าพ่อนี่ก็ไม่ถูก ท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าจะเห็นว่าการปกครองอ่อนแอมากไม่มีการเตรียมรบไม่มีการเตรียมรับ ถ้าเราจะดูกันไปถึงพฤติการแล้วถึง35ราชการ ถ้าเอาจนทั้งพระเจ้า ละวะจังกราชด้วยก็ควรจะเป็น36ราชการ ไม่มีการสู้รบตบมือไม่มีการแย่งชิงราชสมบัติไม่ได้มุ่งความเป็นใหญ่ แล้วก็ไม่ได้บ้าจี้ ไม่ได้อะไรทั้งหมดอยู่ด้วยกันเป็นสุข อาการอย่างนี้การเตรียมรบมันก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้คิดจะรบกับใครแล้วก็ไม่มีใครเข้ามารบกับเรา อย่าถือว่าประมาทก็ว่าได้ แต่พ่อคำนวณตามพุทธศักราชตามศักราชแล้วไม่รู้เรื่องของพระเจ้า ละวะจังกราช คำนวณประวัติศาสตร์ได้ประมาณ700ปีเศษๆพ.ศ.นะ แต่ว่าตามพงศาวดารท่านบอกว่า900ปี ก็เป็นอันว่าพระเจ้าละวะจังกราชไม่ทราบว่าท่านปกครองกี่ปี เป็นอันว่าพระพุทธศักราชของชาวเหนือเชื่อได้ ถ้าไล่ตามราชการมาก็คงจะอยู่ในเกณฑ์900 ปีที่พระเจ้าพังคราชขึ้นเสวยราช พระเจ้าพังคราชขึ้นเสวยราชเพียงอายุ18 ปีแต่ก็มีหลายองค์เหมือนกันที่ผ่านมาพ่อไม่ได้บอกอายุ ท่านยังหนุ่มแต่ว่ามีลีลาคือปฏิบัติตามบิดามารดาและท่านผู้ใหญ่ที่ปฏิบัติกันมา การปกครองในคราวนั้นปกครองกันแบบพ่อกับลูก คือพระราชาก็พระราชานั่นแหละ ในฐานะที่ขณะใดทรงความเป็นพระราชาก็ต้องใช้อำนาจ แต่ขณะที่วางความเป็นพระราชาไปแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของคนทุกคน เข้าถึงบรรดาประชาชนพูดคุยกันตามสบาย แต่ว่าคนสมัยนั้นพ่อบอกแล้วนี่ว่าเขามีวัฒนธรรมไอ้วัฒนธรรมเนี่ยมันที่มันยากคือมีใจดี ถึงแม้ว่าพระราชาจะลงไปคลุกคลีกับเขาอาศัยที่เขามีความรักความเคารพ เขาก็ไม่ตีเสมอพระราชา ไม่ตีตนเสมอขึ้นมา เป็นอันว่าคนเราจะดีได้มันมีอย่างนี้ลูกรักทั้งหลาย ถ้าผู้ใหญ่ที่ดีจะต้องทำตนให้ย่อตนลงมาให้ต่ำเสมอกับผู้น้อย การย่อตนลงให้ต่ำเสมอกับผู้น้อยนี่เป็นความดีของผู้ใหญ่ แต่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าผู้น้อยย่อตนลงมาเสมอตน และตนเองก็เลยทำตนให้เท่ากับผู้ใหญ่นั่นเป็นความเลวของผู้น้อย ขอบรรดาลูกที่รักจำไว้ เมื่อท่านย่อลงมามากเท่าไรแล้วก็ย่อให้มากลงไปมากกว่านั้น อปจายนกรรมกรรมคือความเป็นการอ่อนน้อมเข้าหากันเป็นความดีสร้างความรัก ฉะนั้นพระราชาในสมัยนั้นกับบรรดาประชากรทั้งหมด จึงปรากฏว่ามีการปกครองเหมือนพี่เหมือนน้องหรือพ่อปกครองลูกลูกอยู่กับพ่อ ความสุขของพระราชาในสมัยนั้นก็คือดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน พระราชาไม่ได้ว่างมีโอกาสออกขุนนางพบประชาชนได้เกือบทุกวัน แล้วก็มักจะชอบเดินชมป่าชมดง บางรายก็ชอบล่าสัตว์ บางรายก็ชอบประพาสป่าการประพาสป่านั้นก็มองไปดูว่าที่ไหนมันจะมีน้ำดีบ้าง ที่ไหนจะมีที่ราบดีมั่งจะปลูกพืชผักอะไรดี เมื่อพบพื้นที่แล้วก็มาแนะนำกับบรรดาประชาชน แต่ว่าในสมัยนั้นรู้สึกว่าทองคำมีมาก ฉะนั้นคนในเขตไทย สมัยนั้นจึงเป็นเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งสัตว์เนื้อสัตว์หนังสัตว์กระดูกสัตว์งาสัตว์ แล้วของป่าและทองคำและเงินเราหากันได้ง่าย คนไทยจึงมีความสุขต่อมาเมื่อพระเจ้าพังคราชเสวยราชสมบัติ เจ้าขอมดำหรือว่ามอญหริภุญชัย เมื่อเขาส่งคนไปดูเห็นว่าคนไทยตกอยู่ในความประมาทไม่มีการไม่มีกองทหารรักษาประเทศ อยู่กันแบบสบายๆที่ความโลภของคนจังไรมันก็เกิดขึ้น จึงได้เคลื่อนทัพมีกำลังประมาณ100,000 คน กองทัพของเขานี่ไปประมาณ100,000 คน แต่คนของเราทั้งประเทศจริงๆก็มีอยู่แสนเศษ เขาเดินทัพไปใช้เวลาประมาณ20 วันก็ถึง เราก็ยกกำลังทัพออกมารับแต่ทัพเราไม่มีการเตรียมรบ ฉะนั้นการปะทะกันระหว่างทหารที่พร้อมในการรบ กับทหารที่ไม่พร้อมในการรบมันก็สู้กันไม่ได้ เป็นอันว่าไทยเราต้องแพ้ขอม เมื่อแพ้แล้วทำไง เขาเข้ายึดครองอำนาจ เป็นอันว่าเข้ามายึดครองนี่เขาบังคับให้พระเจ้าพังคราชไปเป็นกำนันอยู่ตำบลหนึ่ง ทางด้านแม่สายแต่ว่าก่อนที่จะไปเป็นกำนันลูกหลานที่รัก ลูกรักของพ่อจำให้ดีนะว่าความเป็นทาสเขานะมันจะเกิดความโศกสันหันษาเป็นประการใด เพราะว่าคนที่เขามาเป็นนายถ้าเขาหวังดีเรากับเราแล้วก็เขาไม่มาตีเราหรอก เมื่อเขาตีเราแล้วจิตมุ่งจุดมุ่งหมายของเขานั่นคือต้องการทำลายไทยทั้งชาติให้พินาศไป พูดกันง่ายๆก็หมายความว่าเขาต้องการจะฆ่าไทยให้ตายทั้งหมด แต่ว่าการฆ่าของเขามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือต้องการให้ไทยตายไปด้วยกำลังที่เขาทรมาน และบรรลุนั้นบรรดาลูกรักทุกคน การเวลาที่จะคุยกันไปถึงการถูกทรมานในครั้งนั้นมันก็ไม่มีเวลาจะพูด เวลานี้มันถึง30 นาทีพอดีแล้ว สำหรับเทปหน้านี้ก็ยุติไว้ก่อนขอบรรดาลูกรักทุกคนรับฟังหน้าต่อไป ในตอนที่ไทยกับเราเข้าถึงความเศร้าโศก